สวัสดีค่ะ มากินยำปูม้ากับแพรวานะคะ อร่อยอร่อยจ้า ยำปูม้าสดๆค่ะ ปูม้าสะดุ้งค่ะ ไม่ใช่สดหรอกค่ะ ยำปูม้าสะดุ้งค่ะ มาถึงก็หิวเลยจ้า มาถึงโคราชก็จัดเลยค่ะ จวดเลยจ้า น่ากินไหมคะ ก่อนจะกลับมาก็น้ำตาไหลน้ำตาร่วงกันมาตลอดทางค่ะ จนไม่ จนไม่ได้สั่งพี่น้องเลยค่ะ เพราะอะไรขนาดพ่อแพรวายังไม่ได้สั่งเลยค่ะ แพรวากลัวเป็นเหมือนทุกปีค่ะ สั่งแล้วก็ร้องไห้ตามค่ะ แพรวาก็เลยไม่ได้สั่งพี่ไม่ได้สั่งน้องเลยค่ะ ขนาดหลาน ลูกพี่สาวอะจ้ะ ลูกไอ้น้องตีนาจ้ะ บอกว่าบ๊ายบายสันว่าแพรวายังน้ำตาไหลปกๆเลยค่ะแล้วก็เลี้ยวขึ้นฟ้าก็คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดจั่งใดบ่ได้เนาะค่ะเนาะแนวน้ำตามันไหลแล้วค่ะ เพราะหยังเพราะความผูกพันเฮาไปอยู่นานเนาะค่ะเนาะ แพรวากลับไปอยู่บ้านนานโพดค่ะ สิบ สิบเอ็ดมื้อค่ะ ก็เลยกะกลับมาก็เลย ก็เลย มันต้องเป็นจั่งซั้นพี่น้องไปอยู่นานหลายอยู่ด้วยความผูกพันเนาะค่ะอบอุ่นหลายอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ไปอยู่กับพ่อไปอยู่กับพี่กับน้องไปอยู่กับน้องสาวน้องเขยเนาะค่ะอยู่กับพี่น้องรวมกัน ลูกหลานหลายคนจะอบอุ่นหลายค่ะพี่น้องค่ะก็เลย พอแต่กลับมาบ่กล้าสั่งบ่กล้าลาพี่เขาค่ะ มาด้วยความที่แบบว่า ใจหนึ่งก็อิ่มเนาะค่ะเนาะอิ่ม ใจหนึ่งก็ คิดฮอดเนาะค่ะนะอิ่มแบบว่าหยังอิ่มแบบว่าได้ไปรับความอบอุ่น จากพี่น้องจากลูกหลานเนาะค่ะเนาะก็เลย มันก็เลยเป็นแบบว่าอบอุ่นค่ะ ไปอยู่กับพ่อกับพี่กับน้องค่ะอยู่กันสามัคคีกันค่ะมันก็อบอุ่นค่ะ จนบ่ จนแพรวาน่ะบ่อยากมาค่ะ ไปก็ได้ไปเห็นพี่น้องเฮาค่ะบ้านเมืองเฮาเนาะค่ะเนาะ ที่บ้านเมืองหม้องเกิดค่ะมันก็ได้อบอุ่นค่ะ ก็บ่ได้อิหยังเนาะค่ะเนาะ ก็ ก็คือแพรวาสิบอกพี่น้องค่ะตรงนี้เลยนะคะเนาะ ต่อไปก็สิบ่เห็นน้องเฟนน้องฝนอยู่ในคลิปเลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าน้องฝนเพิ่นกลับไปอยู่นำพ่อนำแม่แล้วจ้าแพรวาก็มาบอกแค่ซ้ำนี้ค่ะว่า น้องฝนไม่ได้อยู่กับแพรวาแล้วนะคะ น้องฝนไปอยู่กับพ่อกับแม่ที่ลาวแล้วจ้าแพรวาไปส่งเนาะค่ะเนาะ เพราะหยังน้องคืออยากไปเนาะค่ะเนาะเพิ่นกับเนาะพี่น้องเอ้ยอยู่กับคนอื่นมันก็คือคืออยู่กับหนางก็คือคนอื่นมันคืออบอุ่นจากพ่อจากแม่ล่ะค่ะแพรวาก็บ่เว้าหลายเนาะค่ะเนาะ ก็เพิ่นอยากเมื่อก็ไปส่งสิว่าจั่งใดล่ะเนาะค่ะเนาะ ก็ต่อไปก็ฝากเบิ่งฝากพี่น้องเบิ่งคลิปแพรวาแหน่จ้ะเด้อถึงบ่มีน้องฝนก็ ฝากติดตามคลิปถากเบิ่งแพรวาแหน่จ้า นี่ล่ะค่ะยำแพรวาบ่กินให้เบิ่งนะคะเด้อถ่ายให้เบิ่งซื่อค่ะ ยำปูม้าค่ะ จานนี้เยอะนะคะ จานนี้เยอะนะคะไปซื้ออยู่งานมาค่ะ งานเที่ยวงานงิ้วค่ะงานงิ้วพี่ไมค์ค่ะ แพรวาไปซื้องานงิ้วพี่ไมค์มาค่ะ ก็เลยอยากกินค่ะก็เลยมาจะมาจวดค่ะ จากคลิปนี้เขายังได้ได้พี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่น้องจ้า เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปแม่สาระพากินฟางเนาะพี่น้องที่เบิ่งเบิ่งคลิปแปลว่าเขาประคมจะได้หนุ่มเรื่องเก่าหนาค่ะอย่าเจ็บอย่าไข้ มีเงินใส่ได้หลายใจพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ